มาดูเรื่องราวสนุกๆ จากสาวสวยเวียดนามกันค่ะ เธอเล่าว่าในใจคิดถึงแต่อาหารสตรีทฟู้ดที่น่ารับประทานมากมาย ถ้าคิดถึงเมืองไทย จะคิดถึงความอร่อย ดีต่อสุขภาพ ราคาถูก รู้ไหมว่าจ่ายแค่ในราคาเพียง 250 บาทเท่านั้น จากนั้นเธอก็พาเราไปชมบรรยากาศของตลาดกลางคืนจ๊อดแฟร์ซึ่งเป็นแหล่งรวมอาหารสำหรับคนรักการกิน ก่อนที่จะลงมือชิมอาหาร เธอเน้นย้ำถึงความสำคัญของการบำรุงริมฝีปาก เพื่อประสบการณ์การกินที่สนุกสนาน อาหารจานแรกที่เธอชิมคือซี่โครงหมูแซบหรือส่วนไก่ดิ่งดามที่มาแบบกองโต เธอแนะนำให้เลือกไซส์ XL สำหรับกลุ่ม 3-4 คน พร้อมชมว่าเนื้อหมูนุ่มและมีรสชาติอร่อย เธอสังเกตว่าพริกเขียวที่เผ็ดจัดจ้าน นั้นมีความสมดุลกับความเปรี้ยวจากมะนาว และความหวานเล็กน้อยในน้ำซุป ซึ่งทำให้รสชาติลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ และที่สำคัญคือซี่โครงหมูจานนี้ไซส์ใหญ่มากจริง ๆ ไม่เคยเห็นเมนูไหนที่อลังการขนาดนี้มาก่อนเลย กลิ่นหอมของสมุนไพรในน้ำซุป ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่หาทานที่อื่นไม่ได้เลยจริง ๆ ถือว่าคิดถูกมาก ๆ ที่ได้มาชิมอาหารอร่อยๆในประเทศไทยแบบนี้ ต่อมาคือข้าวเหนียวมะม่วง ซึ่งเป็นของหวานไทยที่ห้ามพลาด เธออธิบายว่ามันเป็นอาหารที่เบาและกินง่าย เหมาะที่จะเป็นของหวานหลังมื้ออาหาร และเชื่อว่าน่าจะถูกปากคนเอเชียส่วนใหญ่ โดยเฉพาะข้าวเหนียวมะม่วงในไทยนี่แหละ ที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินขนมหวานมาในชีวิต กลิ่นหอมเย้ายวนของมะม่วงสุกฉ่ำกับข้าวเหนียวมูนกะทิหอมมัน และสีสันที่เหลืองอร่ามของมะม่วง ตัดกับสีขาวนวลของข้าวเหนียว ดูน่าหม่ำสุดๆไปเลย สำหรับของหวานชิ้นสุดท้าย เธอได้ลองไอศครีมสีม่วง ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการรีวิวในโซเชียล ไอศครีมมีสีม่วงสวยงาม แล้วราดด้วยน้ำผึ้งฉ่ำๆด้านใน แถมยังมีน้ำผึ้งให้เติมเพิ่มได้อีกด้วยในราคาเพียง 50 บาท เธอดูประทับใจมาก โดยบอกว่ามันทั้งหวานและละมุนลิ้น ตลอดการตะลุยกินอาหาร เธอแวะเช็คลิปสติกเป็นระยะระยะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าแม้จะกินไปมากแค่ไหน สีลิปสติกของเธอก็ยังคงดีอยู่ ถ้าอยากสวยก็ต้องทำแบบนี้นะคะ เธอได้เล่าให้ฟังว่า ทริปการเดินทางท่องเที่ยวครั้งนี้ วางแผนเอาไว้ 3 วัน 2 คืนในกรุงเทพประเทศไทย ซึ่งดูเหมือนจะราคาถูกกว่าการเที่ยวในประเทศตัวเองซะอีก เริ่มต้นวันแรกที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร หรือวัดอรุณ ไฮไลท์คือการเช่าชุดไทยถ่ายรูป ซึ่งในวิดีโอบอกว่าสามารถต่อรองราคาเหลือ 500 บาทสำหรับ 4 คน ได้รูปสวยๆ กลับบ้านไปด้วยนะ
เมื่อได้สวมชุดไทยงามสง่าณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารแล้ว ความรู้สึกปีติสุขก็เอ่อล้น ราวกับได้ก้าวเข้าสู่โลกวรรณคดีโบราณ ตัวเองกลายเป็นนางในวรรณคดีที่งดงาม สง่างาม และได้สัมผัสกับแก่นแท้ของวัฒนธรรมไทยอย่างลึกซึ้ง ทุกย่างก้าวที่เดินไปบนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ภายใต้แสงแดดอ่อนๆที่สาดส่งลงมา ยิ่งเสริมให้ความรู้สึกนี้ชัดเจนยิ่งขึ้น ชุดไทยที่ประณีตงดงาม ผ้าไหมที่พลิ้วไหว การปักลวดลายอันวิจิตรบรรจง ล้วนสะท้อนถึงความรุ่มรวยทางศิลปะและประเพณีอันยาวนานของไทย การได้ยืนโพสท่าถ่ายรูปคู่กับฉากหลังที่เป็นสถาปัตยกรรมอันงดงามของวัดอรุณ ยิ่งทำให้ช่วงเวลานั้นเป็นความทรงจำที่น่าประทับใจและมีความสุขอย่างยิ่ง ราวกับได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวอันงดงามที่เล่าขานกันมานับหลายศตวรรษ การได้สัมผัสประสบการณ์การแต่งกายแบบไทยดั้งเดิมนี้ทำให้รู้สึกผูกพันและเข้าใจในวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยมากยิ่งขึ้น นับเป็นประสบการณ์ที่เติมเต็มหัวใจและสร้างความสุขได้อย่างแท้จริง จากวัดอรุณก็เดินทางต่อด้วยเรือไป พระบรมมหาราชวัง ค่าเรือ 3,000 ดอง ซึ่งน่าจะเทียบเท่ากับประมาณ 3 บาทไทย เนื่องจากเป็นเงินดองเวียดนาม แต่ต้องระวังหน่อยนะ เพราะพระบรมมหาราชวังเปิดให้เข้าชมถึงแค่ 15 นาฬิกาเท่านั้น จากนั้นก็ไปทานอาหารเช้าที่ร้านออนหลอกยุน ร้านอาหารเก่าแก่กว่า 90 ปีในกรุงเทพ ที่นี่ไม่เฉพาะนักท่องเที่ยว แต่คนท้องถิ่นก็ต่อคิวยาวเหมือนกัน อาหารที่นี่จะออกรสหวานนิดๆ แนะนำให้สั่งชานมและไมโลมาทานคู่กัน เพื่อเพิ่มความฟินเป็น2เท่า พออิ่มแล้วก็ไปบิ๊กซี ซื้อของฝาก ที่นี่ของฝากราคาถูกมาก แทนที่จะซื้อเบนโตะที่หาซื้อได้ทั่วไปในเวียดนามและไทย ก็ลองซื้อเส้นปลาทูแห้งกลับไปดูนะ เพราะอร่อย ราคาถูกและทานง่าย ตกเย็นมี2ทางเลือกคือ 1. ทานอาหารถิ่นที่จอร์จแฟร์ซึ่งเป็นตลาดกลางคืน ที่นี่มีอาหารพื้นเมืองอร่อยๆ ราคาถูกและคุ้มค่า หรือ 2. ดินเนอร์บุฟเฟ่บนเรือสำราญ 5 ดาว พร้อมวิวไอคอนสยามยามค่ำคืน ถ้าชอบประสบการณ์อาหารพื้นเมืองที่อร่อย คุ้มค่าและราคาถูก ก็ต้องไปจอดแฟส แต่ถ้าชอบถ่ายรูปสวยๆ เก๋ๆ ก็เลือกดินเนอร์บนเรือสำราญ แต่ทางเธอบอกว่าเรือเจ้าพระยาพรินเซสราคาไม่กว่า 800 ดอง ราคา 800 กว่าบาทไทยสำหรับบุฟเฟ่หนึ่งมื้อ ไม่รวมน้ำ ถือว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
เธอเล่าว่าเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากกับทริปแรกของแก๊งเพื่อนสาวทั้ง 4 คน ที่ไปเที่ยวไทยด้วยตัวเองในสไตล์ประหยัดสุดๆ เริ่มจากการเดินทางด้วยเครื่องบินไปกลับจากฮานอยมาไทยในราคาแค่ 4.2 ล้านดองต่อคน พอถึงไทยก็เดินทางด้วยแท็กซี่เป็นหลัก บางทีก็ลองนั่งตุกๆ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศ โดยค่าเดินทางทั้งหมดหารกัน 4 คน ตกคนละประมาณ 300,000 ดองเท่านั้นเอง และเคล็ดลับการเรียกแท็กซี่ราคาถูกคือการโหลดแอป Bolt มาใช้ สิ่งที่ทำให้การเดินทางในกรุงเทพพิเศษกว่าที่อื่น คือความหลากหลายของตัวเลือกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า BTS MRT รถเมล์แท็กซี่ หรือแม้แต่ตุกๆ ทำให้เดินทางสะดวกสบายสุดๆ ถึงแม้ว่าการจราจรในกรุงเทพจะขึ้นชื่อเรื่องความหนาแน่น แต่ก็เป็นระเบียบมากกว่าที่เวียดนามอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียว เรื่องที่พักก็เน้นเลือกโรงแรมที่อยู่ใกล้ใจกลางเมือง เพื่อความสะดวกในการเดินทางและเที่ยวเล่น ราคาตกอยู่ที่ประมาณ 500,000 ดองต่อคนต่อคืน แม้จะมีที่พักที่ถูกกว่านี้ แต่ก็จะไม่ได้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเท่านี้ มาถึงเรื่องอาหารการกิน บอกเลยว่ากรุงเทพคือสวรรค์ของนักกินอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรูหรา หรือสตรีทฟู้ดริมทาง ก็มีให้เลือกหลากหลายประเภท ที่สำคัญคืออร่อยทุกร้าน แถมยังสะอาดอีกด้วย เพราะทริปนี้ได้ลองชิมอาหารเยอะมาก แต่ไม่มีอาการท้องเสียเลยแม้แต่น้อย มื้อหลักตกประมาณ 50,000 ถึง 100,000 ดอง ขึ้นอยู่กับเมนู แนะนำให้ลองทานสตรีทฟู้ดตามตลาดกลางคืน รับรองว่าอร่อยและราคาดีสุดๆ ส่วนอาหารเย็นอย่างส้มตำก็แค่ 300,000 ดองต่อคนเท่านั้น สุดท้ายคือค่าเข้าชมสถานที่ต่างๆ ก็ตกประมาณ 500,000 ดอง สบายใจหายห่วงค่ะ วิดีโอนี้จะพาเราไปพบกับ 3 สิ่งแปลกแต่จริงในประเทศไทย ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ 1. รถเมล์ไทยไร้หน้าต่าง เชื่อหรือไม่ว่ารถเมล์บางคันในไทยไม่มีหน้าต่างกระจก เป็นแบบเปิดโล่งรับลมเย็นสบาย แต่ที่พีคกว่านั้นคือ ประตูทางเข้าก็เปิดทิ้งไว้ตลอดทางเหมือนกัน ใครกลัวตกคงต้องเกาะดีๆนะ นอกเหนือจากความแปลกของรถเมล์ที่ไร้หน้าต่าง และประตูที่เปิดอ้างไว้แล้ว ความตื่นเต้นในการนั่งรถเมล์ในกรุงเทพก็เป็นอีกประสบการณ์ที่น่าจดจำไม่แพ้กันค่ะ ลองจินตนาการดูสิคะว่า คุณกำลังนั่งอยู่บนรถเมล์ที่ไม่มีหน้าต่าง กลิ่นอายของเมืองและลมร้อนๆพัดปะทะใบหน้าคุณอยู่ตลอดเวลา ภาพผู้คนที่เดินผ่านไปมาข้างนอก และรถราที่แน่นขนาดบนท้องถนนกรุงเทพราวกับเป็นภาพยนตร์ที่ฉายสดตรงหน้าคุณ และเมื่อรถเมล์เคลื่อนตัวไปในแต่ละแยก โดยความที่ไม่มีประตูและหน้าต่าง คุณจะรู้สึกเหมือนได้ใกล้ชิดกับท้องถนนมากยิ่งขึ้น ได้ยินเสียงแตรรถที่ดังสนั่น ได้เห็นวิถีชีวิตของคนเมืองอย่างใกล้ชิด ความรู้สึกเหมือนกับคุณกำลังโบยบินไปในเมืองใหญ่ พร้อมสัมผัสถึงความวุ่นวายและสีสันของกรุงเทพอย่างเต็มที่ สำหรับบางคนนี่อาจเป็นประสบการณ์ที่น่าตกใจหรือน่าหวาดเสียวเล็กน้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรถเมล์เลี้ยวโค้งหรือเบรกกระทันหัน แต่สำหรับอีกหลายคน นี่คือความตื่นเต้นและเสน่ห์อย่างหนึ่งของการเดินทางในกรุงเทพ ที่จะทำให้คุณได้สัมผัสถึงชีวิตจริงของคนท้องถิ่นอย่างแท้จริง เป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากที่อื่นแน่นอนค่ะ 2. กลิ่นไม่พึงประสงค์ทุกที่ทุกทาง แม้กรุงเทพจะเป็นเมืองสวยงาม แต่คุณอาจจะได้กลิ่นไม่พึงประสงค์บ่อยกว่าที่คิด ทั้งกลิ่นท่อ กลิ่นขยะ ที่มีอยู่แทบทุกหนทุกแห่ง แม้แต่ในที่ที่ดูหรูหราที่สุด อาจเป็นเพราะการจัดการขยะ และจิตสำนึกของคนในพื้นที่
3. ขับรถชิดซ้าย พวงมาลัยขวา สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศที่ขับรถชิดขวา อาจต้องปรับตัวสักหน่อย เพราะประเทศไทยขับรถชิดซ้าย และรถยนต์ส่วนใหญ่ก็มีพวงมาลัยอยู่ทางขวาด้วย ถ้าใครคิดจะเช่ามอเตอร์ไซค์ขับเองในไทย ต้องฝึกให้คุ้นชินก่อนนะ ไม่งั้นอาจโดนดึเอาได้ การขับรถชิดซ้ายและพวงมาลัยขวาในประเทศไทย เป็นสิ่งที่สร้างความท้าทายและประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันสำหรับนักท่องเที่ยวที่คุ้นเคยกับการขับรถชิดขวา และพวงมาลัยซ้ายอย่างแน่นอนค่ะ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังจะเช่ารถหรือมอเตอร์ไซค์เพื่อขับสำรวจเมืองไทยด้วยตัวเอง สิ่งแรกที่คุณต้องปรับตัวคือ การเปลี่ยนเลนการขับขี่ จากที่เคยชินกับการอยู่เลนขวา คุณจะต้องเปลี่ยนมาอยู่เลนซ้าย และเมื่อคุณนั่งอยู่ในรถยนต์ พวงมาลัยจะอยู่ทางขวามือของคุณ ซึ่งหมายถึงว่าคุณจะต้องใช้มือซ้ายในการเปลี่ยนเกียร์ หากเป็นเกียร์ธรรมดา และควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ในรถด้วยมือซ้ายแทนมือขวา การมองกระจกข้างและกระจกมองหลังก็จะเปลี่ยนไปจากเดิม คุณจะต้องปรับมุมมองและระยะห่างในการกะระยะรถให้คุ้นเคยกับการขับขี่ในเลนซ้าย ซึ่งอาจต้องใช้เวลาและสมาธิเป็นพิเศษในช่วงแรก ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเลี้ยวรถ หรือเปลี่ยนเลนในสภาพการจราจรที่หนาแน่น ความตื่นเต้นอีกอย่างคือการสังเกตพฤติกรรมการขับขี่ของคนไทย ซึ่งบางครั้งอาจจะดูหวาดเสียว หรือแตกต่างจากที่คุณเคยเจอมา รถจักรยานยนต์จำนวนมากที่แทรกตัวอยู่ระหว่างรถยนต์ การบีบแตรเพื่อส่งสัญญาณ หรือการเปลี่ยนเลนกระทันหัน ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์การขับขี่ในเมืองไทย ดังนั้น ถ้าคุณวางแผนที่จะขับรถหรือมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทย การเตรียมตัวและทำความเข้าใจกฎจราจร รวมถึงการฝึกฝนการขับขี่ในเลนซ้าย และพวงมาลัยขวา จะช่วยให้คุณได้รับประสบการณ์ที่สนุกสนานและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และแน่นอนว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่แปลกใหม่ และน่าตื่นเต้นในการเดินทางของคุณค่ะ แม้จะมีเรื่องแปลกประหลาดเหล่านี้ แต่ประเทศไทยก็ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางที่สวยงามและน่าสนใจเสมอ ลองมาสัมผัสประสบการณ์แปลกใหม่ๆ เหล่านี้ด้วยตัวเองดูสิ และเธอก็ได้พาคุณมิฮาจางไปเที่ยวกรุงเทพ โรงแรมที่พักคือ Bangkok Oasis Hotel ซึ่งอยู่ไกลใจกลางเมือง เดินทางสะดวกมากๆ ก่อนเข้าห้องพักคุณมิฮาจังแนะนำให้เคาะประตู 3 ครั้งก่อน บอกว่าเป็นความเชื่อที่คนไทยนิยมทำเพื่อความสบายใจ ห้องพักที่คุณมิฮาจังเช่ามีราคาแค่ 500 บาทต่อคนต่อคืนเท่านั้นเอง ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับทำเลใจกลางเมือง แถมยังไม่ต้องวางเงินมัดจำและสามารถชำระเงินตอนเช็คอินได้เลย ไฮไลท์ของโรงแรมนี้คือ พื้นที่สีเขียว โรงแรมมีสวนสวย บรรยากาศร่มรื่น มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลย ร้านอาหาร มีร้านอาหารในโรงแรมด้วย เมนูหลากหลาย คุณมิฮาจังแนะนำให้ลองผัดไทย และซุปข้าวโพด บอกว่าอร่อยเด็ดสุดๆ ค็อกเทลบาร์ พอตกกลางคืน ร้านอาหารก็จะเปลี่ยนเป็นค็อกเทลบาร์ด้วยนะ ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็สามารถนั่งชิลๆในโรงแรมได้เลย โดยรวมแล้วคุณมิฮาจังประทับใจทั้งเรื่องพื้นที่ใช้สอย ทำเลและการบริการของโรงแรมนี้มาก ๆ เลย เธอบอกว่ารู้สึกว่าการเที่ยวเมืองไทยสนุกมาก แถมสาวๆ ในกรุงเทพแต่งตัวกันชิคมากๆ ซึ่งเหมาะกับคนสวยๆ อย่างเธอจริง ๆ และจะกลับมาเที่ยวอีกแน่นอนเลยนะ